สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องสุขสุขคนครับ วันนี้ครับผมหนุ่มโพไซ เกษตรบ้านๆวิธีใหม่สร้างรายได้ สิพาพี่น้อง สู่ผู้สุคนครับมา เยี่ยมชมฟาร์มตั๊กแตนครับของหนุ่มโพไซ น้องครับหนุ่มโพไซเลี้ยงตั๊กแตนอยู่ครึ่งโลครับพี่น้องครับ กรงแรกก็อยู่ประมาณ สองขีดนะครับกรงที่สองประมาณสามขีด เอาแบบง่ายๆเลยครับพี่น้องครับ ตีไม้สังไพ่ขึ้นเฮ็ดเป็นห่านเป็นพื้นห่างๆเพื่อให้ ขี่ตั๊กแตน ไข่ลงมาแบบบ่หมักหมมจนเกินไปเนาะครับเนาะ <laughs> หมอนก็มี อ่ะนะครับแบบง่ายๆอันนี้คอกนี้สิไว้รองรับ ขยายตั๊กแตนครับพี่น้องครับคอกนี้ อ่าอันนี้ก็เลี้ยงอยู่ ข้างๆนี่แหละครับข้างบ้าน ซึ่งสิมีคอกงัวเก่านะครับพี่น้องครับ คอกงัวเก่า มุงสังกะสีอย่างดีครับพี่น้องครับ คอกงัวเก่าคอกหมูเก่า นะครับ เอาแบบ แถว เกือบนอกสุดพอแสงแดดส่องถึงนะครับ อันนี้คือ แม่บ้าน ยายหน่อยเพิ่นเก็บขี้ตั๊กแตนครับพี่น้องครับ <laughs> ขี้ตั๊กแตนกับใส่เป็นประโยชน์ครับเป็นปุ๋ย นะครับแล้วก็เอาไปหว่านให้ปลาปลานิ่นนำนะครับให้ อ่าเป็นปุ๋ยพืชสดนำเนาะครับเนาะปุ๋ยชั้นดีนี่คือ ในส่วนของหญ้าครับพี่น้องครับหญ้าที่ตั๊กแตนไปกินบ่เบิด นะครับเอาไป ปมต้นไม้เป็นปุ๋ยพืชสดต่อไปนะพี่น้องเนาะ นี่ครับนี่คอกที่สอง นี่ครับ ตั๊กแตนได้ประมาณ เอ่อ เกือบยี่สิบมื้อครับพี่น้องครับเกือบยี่สิบมื้อ ตั๊กแตนยามหนาวครับ ก็คาดว่าอีกประมาณสองอาทิตย์บ่เกินนี้น่าจะจับคู่นะครับโดยประมาณครับพี่น้องครับเลี้ยงยามหนาวปลายฝนต้นหนาวก็ค่อนข้างที่จะ การเจริญเติบโตเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะช้าน้อยนึงนะครับก็บ่ถือว่าบ่หลายปานใดเนาะ นะครับ นี่เอาหญ้าให้ครับพี่น้องครับเอาหญ้าให้ตั๊กแตน เป็นหญ้าอิสราเอลครับพี่น้องครับหญ้าหวานอิสราเอลเอาแบบง่ายๆนี่แหละนะครับปลูกเองแน่ ขอแน่ซื้อแน่นะครับต่างซื้อต่างขอ เอาง่ายๆครับพี่น้องครับ เลี้ยงตั๊กแตนปลาทังกาโมจีนไข่ เอา ซ้ำเหือซ้ำแห้งเท่านี้แหละนะครับ ก็ถือว่า นี่ครับ อายุหญ้าประมาณ เกือบสองเดือนก็ได้การอยู่แล้วพี่น้องเนาะ ได้การอยู่ หญ้าหวานอิสราเอลครับ สองคอกนี่ห่วย หลายกำเลยครับพี่น้องครับ หลายกำอยู่ อ่า มัน ตกยี่สิบโลแล้วครับสำหรับ หญ้าก็ได้ครับหลวงพ่อใส่ให้เนี่ยให้เท่าเดียว นะครับคือให้ยามมื้อเช้าบ่เช้าก็แลง นะครับ โอ้ยกินคักเลยครับพี่น้องครับพุ่นน่ะ กินคักอีหลีเลย
เหยียบตัวลง
กินบ่หวาดบ่ไหวนะครับ พุ่นนะครับ น้อยก็มีใหญ่ก็มีปะปนกันไปตัวเกิดก่อนก็ใหญ่ก่อนเฒ่าก่อนนะครับ ตัวน้อยก็ เฒ่าที่หลังนะครับ นะครับเริ่ม ถอดปีกแล้วได้พี่น้องครับเริ่มถอดปีกแล้ว นี่เป็นกินหญ้าหวานอิสราเอลครับพี่น้องครับ เบิดหญ้าหวานก็ให้
มาได้อยู่เนาะ
ให้กล้วยนะครับใบกล้วย ก็บ่แม่นว่าจะกินแต่อย่างเดียวให้หลากหลายนั่นแหละครับพี่น้องครับ นะครับ อันนี้คือการเลี้ยงอยู่อยู่ห่มนะพี่น้องครับอยู่ห่มแบบมีแสงแดดลำไร ก็คือเลี้ยงอยู่ นี่แหละครับพี่น้อง หนุ่มพอใส่เลี้ยงอยู่โรง โรงเรือน คอกงัวเก่าคอกคอกควายเก่านะครับคอกหมูเก่า แบบง่ายๆนะครับ ก็ฝนบ่สาดบ่หยังก็ได้การอยู่ครับพี่น้องครับ โตบ่ใหญ่แต่ว่าก็กำลัง กำลังใหญ่นะครับ ใส่เสื้อกั๊ก ถอดปีกแล้วก็มีนะครับ เพราะว่าการแตกโตตอนที่ช่วงเพิ่น ฟักไข่นะครับพี่น้องครับ แตกโตออกมาบ่ บ่ซ้ำกันเนาะนะครับโตเกิดก่อนเกิดหลัง นะครับ เลี้ยงห้าขีดครับพี่น้องครับเลี้ยงห้าขีด ห้าขีดก็ตกเกือบหมื่นโตพอละครับ นี่ครับจับเต็มครับพี่น้องครับมุงตาทีขนาดสามสองนี่แหละนะครับ ใส่มุงตาทีสีขาว นะครับขนาดความกว้างของบ่อก็ สามคูณ สามคูณสี่นะครับสามคูณสี่เมตรครับพี่น้องครับบ่อหนึ่ง ผมใส่เสื้อกั๊กแล้วก็สิถอดปีกแล้วนะครับ ส่วนหนึ่ง วิถีชีวิตของแมลงก็คืออยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนี่ถ้าเกิดว่ามีประชากรหนาแน่นเกินไปก็สิเฮ็ดให้ตั๊กแตนนี่เครียดได้นะครับถ้าเพิ่นอยู่ไผอยู่มันก็บ่อึดบ่อยากในเรื่องของอาหารนะครับเพิ่นก็จะบ่เครียดนะครับความอุดมสมบูรณ์ในการสืบพันธุ์นะครับการเจริญวัยก็โตเต็มวัยเต็มที่นะครับเริ่มสีขางนะครับพี่น้องครับพี่น้องว่าสีขางนี่โตตัวผู้คือตัวเมียครับพี่น้องครับหนุ่มโพไซว่าตัวผู้เลยพี่น้อง <laughs> คนละคนว่าตัวเมียนะเริ่มสีขางนะครับสีขางแสดงว่าเริ่มเริ่มแล้วนะครับอยากเป็นวัยรุ่นอยากเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์นะครับอยากผสมพันธุ์กันแล้วเนาะนะครับประมาณนี้นะครับเริ่มสีขางแล้วพื้นที่เล็กๆครับพี่น้องครับพื้นที่บ่หลายแต่ว่าเราก็สามารถที่จะเลี้ยงเอาแบบตามกำลังเรานี่แหละนะครับบ่ได้เฮ็ดเพื่อการค้าพาณิชย์หนุ่มโพไซเลี้ยงแบบเอาเป็นแหล่งอาหารนะครับในครอบครัวนะครับจับมาทอดนะครับหรือว่าบางเทื่อบางที่นี่แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยการนำมาเป็นอาหารหนุ่มโพไซจะนำมาเฮ็ดกินแบบทอดทอดน้ำครับต้มใส่เกลือเลยครับพี่น้องครับในน้ำบกพุ่นละนะครับเป็นขั่วไปเลยบัดนี้สิบ่สิบ่มักในส่วนของการทอดปานใดนะครับนี่อันนี้โดยส่วนตัวนะครับหนุ่มโพไซจะขั่วใส่น้ำใส่เกลือโลดนะครับชูรสบ่ใส่กระเทียมนิดๆโอ้ได้การอยู่ได้แหละครับพี่น้องครับโดยเฉพาะเพิ่นไข่รอบแรกจับมาขั่วโอ้ได้การขั่วตั๊กแตนครับเบิ่งที่แหละครับพี่น้องครับเพิ่นกินช่วงนี้นะเพิ่นกินดีให้ยามมื้อเช้านี่เขียวๆนี่ยามบ่ายยามแลงมานี่โอ้เบิดผิดหูผิดตาเลยครับสำหรับหญ้าหวานอิสราเอลของก็ได้เนาะถือว่ากินเก่งอยู่ครับพี่น้องครับนี่แหละคือแมลงครับกินเป็นกลุ่มเป็นก้อนกินใบแต่ถ้าเกิดว่ากลางลำต้นเพิ่นบ่กินครับพี่น้องครับเพิ่นอาจจะกินหญ้าแต่ว่าการให้หญ้าก็เราต้องมีการกระจายออกครับพี่น้องถ้ารวมกันการกินอาหารของเพิ่นอาจจะบ่เต็มที่ปานใดเราต้องย้ายออกในลักษณะของแพร่ใบกว้างออกนะครับเพิ่นจะกินง่ายนี่ครับพี่น้องเพิ่นกำลังกินกินทั้งแนวนอนกินทั้งแนวตั้งครับกินดีครับกินดี โดยเฉพาะหญ้าหวานอิสราเอลนี่โอ้เพิ่นกินดีซะเหลือเกินครับโปรตีนก็ค่อนข้างที่จะสูงกว่าหญ้า ประเภทอื่นนะครับเป็นโปรตีนทดแทนของหญ้าที่เป็น อย่างดีนะครับ หญ้าหวานอิสราเอลบางมื้อก็ให้ใบไผ่นะครับใบไผ่เพิ่นก็กินนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ปลาทังกาโมจีนไข่ ของแท้ครับพี่น้องครับ ของหนุ่มโพไซเองนี่แหละ ไปถ่ายแต่ฟาร์มเพิ่นก็เลยเกิดแรงบันดาลใจ นะครับนำมา ลองเลี้ยงเบิ่งกันนะ ก็ได้การอยู่ครับพี่น้องครับได้การอยู่ ตอนแรกก็ บ่นึกว่าเพิ่นสิแตกตัวได้หลายปานนี้ นะครับเพราะว่าเลี้ยงในห่ม แต่ว่าก็ได้การอยู่ดอกนะครับห่มก็บ่แม่นห่มจนเกินไปมีแสงแดดส่องถึงครับ ยามมื้อเช้ายามมื้อแลง แต่ว่ายามเที่ยงอาจจะ บ่ได้รับแสงแดดปานใดนะครับเพราะตะเวนอยู่เทิง ตรงกับสังกะสีพอดี นี่ครับพี่น้องบรรยากาศของการเลี้ยงตั๊กแตนแบบบ้านๆนะครับ พี่น้องก็ลองเบิ่งครับลองเบิ่งแรกๆก็บ่ต้องอย่าไปเลี้ยงหลายนะครับเลี้ยงจักสองขีดสามขีด บ่เกินห้าขีดนะประมาณนี้นะครับลองเบิ่งครับลองจักขีดหนึ่งก็ได้ ไข่ก็ ราคาก็ พี่น้องสามารถเข้าถึงง่ายดอกเดี๋ยวนี้ครับมีไข่กันหลายพื้นที่นะครับ หา ในส่วนของเจ้าของฟาร์มที่น่าเชื่อถือได้ก็แล้วแต่พี่น้องตัดสินใจนะครับว่าสิเอาฟาร์มใดคอกใดก็ได้นะพี่น้องเนาะ เรื่องราวของการจัดการแบบ ตั๊กแตนนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องของ การเลี้ยงแมลงนะครับเป็น New Food นะครับอาหารทางเลือกอย่างหนึ่ง นะครับ จิโปมจิหลีด จิลอจิน่ายตั๊กแตน นะครับเป็นแมลง อาหารทางเลือกนะครับแบบอาหารว่างอาหารแบบกินเล่น คันสิว่าอาหารก็ แล้วแต่ผู้สันทัดนะครับโดยหนุ่มโพไซว่าเป็นอาหารว่างเป็นอาหารกับแกล้ม เป็นอาหารที่ เสริมกับข้าวกับปลาได้เป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับการเลี้ยงตั๊กแตน โปรตีนก็ได้การครับพี่น้องครับได้การ ครับนี่คือปลาทังกาหมูจีนไข่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ลองเบิ่งครับอยากให้พี่น้องเฮ็ดการเกษตรก็เฮ็ดหลายๆอย่างนั่นล่ะ เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ เลี้ยงกุ้งหอยขมนะครับกุ้งฝอยหอยขมเนาะนะครับก็ลองเบิ่งครับพี่น้องครับ เหตุการณ์เกษตรมีแต่ใด อย่างแรกคือได้แหล่งอาหารนี่แหละเป็นหลักนะครับ ซูมให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนี่ครับเพิ่นกำลังกิน กับเพิ่งเลี้ยงครับพี่น้องครับเพิ่งเลี้ยงไว้เป็นแหล่งอาหาร ครับ การจัดการฟาร์มก็ง่ายอยู่ดอกนะครับบ่ได้ยุ่งยากปานใดนะครับน้ำก็บ่ต้องให้คือเพิ่นว่าไว้นั่นล่ะ นะครับหญ้าเวลาให้อย่าให้เพิ่นเปียกเด้อพี่น้องเด้อ ให้สะเด็ดน้ำเนี่ยก็ดีครับเพราะว่าความชื้นจั่งสิบ่เกิดขึ้นกับตั๊กแตน เพราะว่าคันความชื้นเกิดขึ้น กับตั๊กแตนก็เฮ็ดให้ตั๊กแตนนี่ อ่า เป็นโรคแล้วก็ตายได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เรื่องของ การเฮ็ดคอกให้สะอาดก็ถือว่า น่า ถือปฏิบัติอยู่ครับพี่น้องครับในการจัดการฟาร์มตั๊กแตน ครับ นี่คือบรรยากาศครับพี่น้องครับ หนุ่มโพไซให้ หญ้าล้วนๆครับพี่น้องครับหญ้าล้วนๆเลยหญ้าหวานอิสราเอลครับ สำหรับ หัวอาหาร อ่าสำหรับห้ำก็บ่ได้ให้เพิ่นดอกนะครับเอาหญ้าซะก่อน เอาหญ้าที่หาง่ายใน เขตพื้นที่แวดล้อมของบ้านนี่ล่ะนะครับปลูกไว้บ่หลายซื้อเพิ่นนำแหน่ นะครับถามว่าคุ้มกับค่าซื้อค่าเลี้ยงบ่ก็บ่ได้คิดหยังหลายครับ จั่งใดก็ซื้อกับข้าวอยู่แล้วเลี้ยงตั๊กแตนไว้กินสดๆทอดกินคั่วกินใส่เกลือ นะครับกินกับตำบักหุ่งกินกับ อ่า ข้าวน้ำซ้ำปลานี่โอ้ได้การอยู่เดะล่ะครับพี่น้องครับได้การอยู่ นะครับทอดแหมๆพอดีพอดีบ่แหมบ่ไหม้จนเกินไป นะครับ นี่เด้ครับพี่น้องครับเพิ่นลอกคราบ ลอกคราบออกมาแล้ว นี่เด้ มื้อนี้ครับพี่น้องครับ ลอกคราบได้ก็ เฮ็ดให้เป็นโตเต็มวัยที่แข็งแรงขึ้น การถอด ลอกคราบนี่ถอดตั้งแต่พู้นเด้ครับ ถอดเบิดโตเลยครับพี่น้อง นะครับเป็นตัวใหม่เหลือแต่ซากไว้บ่แม่นซากตายแต่เป็นซากคราบ นะครับ นี่คือตั๊กแตนครับพี่น้อง นี่คือความเป็นธรรมชาติของเพิ่นนะครับธรรมชาติของแมลง นะครับ สิ่งมีชีวิตอายุสั้น อายุขัยเพิ่นก็นี่แหละประมาณบ่เกินสองเดือน นะครับห้าสิบหกสิบมื้อเพิ่นก็ว่ายแล้ว ก่อนจะว่ายเพิ่นก็ได้ ฝากไข่ มีการต้องการผสมพันธุ์การสืบพันธุ์ เราก็เอาไข่ไว้ไว้เพาะไว้เฮ็ดแนว นะครับเป็นลำดับต่อไป นะครับ ส่วนโตสดเราก็นำมา ประกอบอาหารการกิน ถือว่าดีอยู่ครับพี่น้องครับ เหลือกินก็ได้ขายแบ่งปันกันไปในชุมชน ผมว่าบ่ยากนะเกี่ยวกับการเลี้ยงตั๊กแตน ถ้าเลี้ยงเป็นแบบพ่อค้าพาณิชย์ก็ คงต้อง ศึกษาดีๆครับพี่น้องครับเรื่องการตลาดนี่สำคัญเลย นะครับศึกษาดีๆครับตอนแรกให้มีอยู่มีกินก่อนครับพี่น้อง อย่าไปคิดหลายก็มีอยู่มีกินในครอบครัวครัวเรือน นี่คือหญ้าครับ อันนี้คือหญ้าหวานอิสราเอลบ่ได้ปลูกในกระถางนะพี่น้อง นะครับเกี่ยวมาแล้วก็ใส่น้ำแช่ไว้จักหน่อยบ่ให้เพิ่น เหี่ยวเฉาจนเกินไป เห็นหมู่เพิ่นเลี้ยงก็อยากเลี้ยงครับพี่น้องครับลองเบิ่งนะครับการเลี้ยงตั๊กแตน อย่างน้อยเราก็มี แหล่งอาหารนะครับในครัวเรือนคือการปลูกผักนี่แหละครับพี่น้องครับ ปลูกผักก็ได้กินผัก เนาะครับกินผักถางอ่างหญ้า กินเครื่องเทศ นะครับเครื่องปลูกของฝังเราก็ บ่ต้องไปหาซื้อไกลนะครับในครัวเรือน ก็มีนะครับบริเวณแวดล้อมของบ้านเราก็ปลูกไว้ นะครับกินของสดนำกินอาหารต้นทางนำ การเลี้ยงตั๊กแตนคือกันครับพี่น้องครับ ก็เลี้ยงอยู่ข้างบ้านนี่แหละ ครับเอาง่ายๆ ได้ใช้ประโยชน์จากแหล่งอาหาร นะครับเป็นอาหารทางเลือกเป็นอาหารเสริม เป็นอาหารกินเล่นนะครับ เอาง่ายๆ หญ้าเราก็ปลูกไว้ ควบคุมได้ครับพี่น้องครับเราสิเอาไข่น้อยไข่หลายก็แล้วแล้วแต่เราคันใส่ไข่หลายก็แตกโตหลายนะครับตั๊กแตน นะครับเอาไว้เฮ็ดแนว เอาหมุนเวียนกันอยู่หั่นล่ะครับพี่น้องครับลงทุนครั้งเดียวครับตั๊กแตนพันธค่าโมจินไข่ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ ผมหนุ่มโพไซขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ